สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้มีล้อเดิม Toyota Revo ขอบ 18 นะคะ เข้ามาใหม่อีก 1 ชุดค่ะ ชุดนี้สภาพสวยมากๆเลยนะคะ นี่ สภาพสวยล้อสวยยางสวยนะคะ จะมาพร้อมยาง Bridgestone 265 60 18 นะคะ เป็นยางปี 22 นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ สวยมากๆเลย ดอกที่ 1 ดอกที่ 2 ดอกที่ 3 ดอกที่ 4 นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ นี่ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคา 16,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะคะ นี่ สามารถ เก็บค่าสินค้านะคะ ปลายทางได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนก่อนนะคะ เก็บค่าสินค้าปลายทางได้เลยค่ะ โดยขนส่ง NNP นะคะ นี่ นี่ สภาพสวยไร้ริ้วรอยเลยนะคะ ชุดนี้ ใครกำลังมองหาอยู่นะคะ ล้อเดิม Toyota Revo ขอบ 18 นะคะ นี่สวยมากๆเลย นี่ ยางดอกหนาๆนะคะ ยาง Bridgestone 265 60 18 นะคะ ปี 22 นี่ล้อสภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ ชุดนี้ราคา 16,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ จะมียางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่ล้อมือสองออฟโรดสายลุยล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ